ครับสวัสดีครับ นี่คือการตีเข่าแบบภาคอีสานนะครับ เด้อ ยังมีอยู่นะครับเด้อตีเข่า ไม่คู่ ไม่คู่ละคีบ เขาเอิ้นไม้หยังไม้นี่ ฮะ ไม้ตีเข่าชื่อบ่ เอา มึงเอาพี่น้องผู้ใดเฮ็ดเป็นแน่ ตีแบบบ่ต้องสี ใช้แรงงาน แล้วบ่มื้อนี้ ฮะ แล้ว ปะโถ
จำบักพริกใส่ปากมันกระดูก จำปลาแดกใส่ปากมันเลย
กินที่เก่า
เป็นยังไงเออเอาไหนมันยำเลยแม่
ตีข้าวแบบสมัยโบราณนะครับ ใช้ไม้สองอันคีบ คีบแล้วก็ตี
บัวบ่ให้ มีไฟจำนับตำหุ้งกวน
เจ้าที่ตีป่ะ บุ้ย
ถ่าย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  มามามา
บุ้ย มีผู้ เปลี่ยนตัวการแสดง
เอาเลยครับเลยสู้ตายสู้ตาย
แล้วบ่นี่ เจ้าให้แล้วบ่นี่ เดี๋ยวจะตีโชว์เสียก่อน
เอาย้อนยุคครับย้อนยุคย้อนยุค
ย้อนยุค ข่อยว่ามันบ่มีแล้วแหมข่อยว่ามันเบิดแล้วแหมบ่มีผู้ตีแล้วแหม เมื่อวานนี่อั่น น้องไอดามันไลฟ์สดมันว่าแถวบ้านบ่มีแล้วพะนะ ข่อยก็ว่าทางพี่ก็สิบ่มีคือกันล่ะวะ ยังมาเห็นเสยอยู่ <laughs> ยังมีอยู่ ว่ามันหมดไปแล้ว
ยาย
เย้ เสียขาดโอ้ยแห้งโพด
โอ้ยแห้งโคตรครับแห้งโคตรเสื้อขาด
นี่แห้งโพดนี่ขาดเลยเสียกแม่โอ้ย
เอาไว้ทำนี่ก่อนนะครับนะ
บ่ทันแล้วซ้ำ
เย็บตัวไม่ขาด
เปลี่ยนตัวใหม่ขาดเลยบ่นี่แม่ โอ้ย
โอ้กูย่านคนตกเตียงตายอยู่หรอกกัน อันไหนแต่น้องก็บ่ให้นั่นล่ะ
เสียกขาดมาเสียกใหม่ครับ
ตาจะให้กินมาได้อยู่หั่นพ่อพ่อ พอแล้ว
โอ้มีกิน
สีหวานหวานมาเต้
ก็มีดนั่นล่ะ ลองปาดคอเบิ่งแหม
บ่มันสิ
เด็กปีกัน
มันสิตาย
บ่ได้กินหรอก
ตายเลยเหรอ
บ่ได้กิน
แต่เลยสวนสัตว์แล้วเรียกเห็ดซอยแล้ว
บู
ผู้ใดเนี่ย
พุ่นย้ายอยู่ทงพุ่นดอกเล่าเดียวตูนย้ายอยู่
เอามาไหม แล้วแล้ว
เราไปก่อเขาซอย
จะไปซอยแล้วบ่
เนี่ย
จะขนหรือยัง
เนี่ยพญายปื้อจ้างพญายปื้อไปคนไหนยัง
ไปขนซอยเพิ่น
ปล่อยไปขอไปมัดขอมัดขอให้
คนขึ้นรถตะวัน
เจ้าเทิงหมกเทิงไหวโอ้ยขอบคุณหลายขอบนั่นนั่นได้ ก็เป็นนั่นแหละ ยังเดี๋ยวเขาจะเอาผ้าลงไปสำนักงานเกิดไข้ไม่ติดหลอดไปซอยอยู่ ผู้นอนของอีหมู
มันมักงานเขาโรงพยาบาลเขาไปเฮ็ดอีหยัง
แดดก็แดดเว้ย
นี่ นี่ไง
ไปละตีลง มัดท้ายทำไม
มาทำไม
เดี๋ยวเติมน้ำ
เติมยังไงมัน หมดเวลาก่อนตัว มาเด้อมาเด้อ
มาละให้ได้ก่อน
เฮ้ย จับสองไม้สองอันหนึ่งขาดเลยบ่นี่
เอาทั้งลูกตัวมันนี่หมอ
กินบ่ได้ดอกโอ้ย อันนี้ก็เผ็ดอันนี้ก็เป็นน้ำแข็ง
ไปอีกแล้ว เอาได้พ่อกินลูกว่าได้ต้มมาให้ต้มมา ว่าได้ต้ม ติแจ๊กเอาต้ม
ตีข้าวสมัยดั้งเดิม สมัยโบราณ ไม้คู่ คีบคอ แล้วก็ตีตี แต่ว่าข้าวก็หล่นง่ายเนาะ
มือแข็งแล้วนะ
แต่ว่าอยู่แถวบ้านบ่เฮ็ดจั่งซี้เดะ อยู่เพชรบูรณ์
เฮ็ดกันได้
จะเฮ็ดเป็นฟ้อนใหญ่ ฟ้อนหนึ่งฟ้อนใหญ่ๆแหม ฮะ บ่เคาะรถเอาควายเหยียบ เอาควายเหยียบ
เอากล้วยเหยียบ
ควาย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 เหยียบ
ควายเหยียบ
จะเอาควายสองสามตัวผูกคอใส่กันแหม
ยำ
บักกะย่างวนแหม
ยำเขาอ่ะ
แม่น นั่นล่ะสมัยหมู่ข้อยเป็นเด็กน้อยเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
ควายยำ
แม่น เขาจะเอาฮวงมันขึ้น ตั้งเอาตั้งแล้วก็เอาฮวงขึ้น
เดี๋ยวเขาปลูกไว้แม่นี่
เอาฮวงขึ้นแล้วบัดนี้ เอาควายขึ้นย่ำ นั่นเฮ็ดจั่งซั้นคันเอาควายขึ้นย่ำต้องเอาฮวงขึ้น
ไปกาดเฮ็ด
แต่ว่าคันเอารถย่ำนี่เอารถไถนี่ย่ำนี่ เอาฮวงลง เอาไอ้ทั้งตอนี่มันขึ้นนี่ทั้งตอ คันเอาควายนี่ต้องเอาฮวงขึ้นหงายขึ้นฮวงหงายขึ้น เขาเอาฮวงตั้งขึ้นตั้งตั้งตั้งเรียงเรียงไว้เรียงไว้ เรียงเรียงวนเป็นวงกลมแหม บัดทีนี้เขาก็จับควายมาสี่ห้าตัว ควายสี่ห้าตัวก็มา ผูกข้อใส่กันเลย
เฮ็ดจังมือจังเสร็จล่ะ
เขาก็ย่างวนอ้อมไปอยู่จั่งซั้นแหละ พอมันหล่นได้ที่ปุ๊บ ก็จะ เอาไม้ตะขอ ไม้ขอ ไม้ขอแหมโยงขึ้น มาส่งส่งส่งขึ้นให้มันฟูออกให้ข้าวหล่นลงข้างล่างจั่งซี้แหม นั่นล่ะสมัยก่อนเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าบ่ตีเดะบ่ได้ตีแบบนี้ บ่มีตี
มันนั่นยาก
มันก็พื้นเพแต่ละบ้านมันบ่คือกันเนาะ โอ้ แดดนี่ แดดคัก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา ตีข้าวสมัยโบราณครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ